เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ part ที่สามของ Skyblock Minecraft ไม่ปลอมเยี่ยมไปเลยอันนี้เราจะนอนก่อนนะฮะนอนไปเลยไป
เยี่ยมไปเลย มาพี่หลังจากที่เรานั้นรอมาอย่างเนิ่นนาน ผมก็ได้รู้ว่าเราไม่ได้ไปเกาะนึงนะพี่
<laughs>
นั่นก็คือเกาะที่มันเป็นฟาร์ม monster ของเราไปทางนั้นนะพี่
เออใช่
มันมีไอ้ของน่าจะเยอะเลยแหละ แล้วก็มีพ่อค้า
เราเยื้องๆมาตรงนี้ดีกว่า นี่
<laughs> พ่อค้ามาจากไหนไม่รู้
เออพ่อค้ามาตั้งแต่ part ที่แล้วนะครับผมซึ่งนั่นแหละแกไม่มีประโยชน์เพราะฉันไม่มี emerald
พี่ เราเข้าไปอ่ะเฮ้ยพี่มีซอมบี้ชาวบ้าน เอาตายไปแล้ว <laughs> มึงไม่มันตายไปแล้วมันโดนผลักตกไปแล้วพี่อย่าไปใกล้มันพี่ Enderman
นะ ไหน ไม่ เรารักษาเขาได้
แต่เราไม่มีไอ้ทองอยู่ดีนะพี่
เออใช่ <laughs> โอเคพี่จะทำ slab แล้วต่อไปตรงนู้นเลยตอนนี้พี่กำลังต่ออยู่โอ้ creeper มาสนใจพี่แบบว่ามหาศาลเลยอุ้ยมันมันตกลงมาว่ะเฮ้ยสวยงามไปเลย
พี่พี่จะต่อทำไมอะพี่
เอาต่อให้มันตรงกับทางที่เราจะไปไงมันตรงพอดีเป๊ะเลย
อ๋ออ๋อโอเค แต่ถ้าผีเกิดตรงนั้นนี่ชิบหายเลยนะพี่
สู่ความเวิ้งว้างไงฟาร์ม monster ในอนาคตเราอาจจะไปสร้างที่อื่นก็ได้แต่ว่าฟาร์มตรงนี้เราอาจจะสร้างเป็นสนามหญ้าไงพี่เออเอาหญ้ามาปกใส่ตรงนั้นมันมีเห็ดพี่
เยี่ยมไปเลย ฮะเห็ดเหรอ
เราปลูกเห็ดใช่มันมีเห็ดน่ะ
เห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดแดงเราต่อมาหลายเกาะมากพี่สี่เกาะแล้วครบทุกเกาะแล้ว
ใช่ไหมแต่แล้วพอไปอยู่เกาะไหนเกาะหนึ่งเราก็ต้องไอ้นี่ด้วยนะ
อืมขโมยดินไงต้องมองหาเกาะต่อๆไปอะทางนี้ไม่มีเกาะเชื่อมนะมีแต่ทางนู้นที่มีแร่อนาเมทิสกูสงสารตัวลามะว่ะเฮ้ยพ่อค้ามันโง่หวะ
โอเค
<laughs> ดูลามะมันอยู่ข้างล่างอะส่วนพ่อค้ามันยืนเออแดกอยู่ข้างบนน่ะเอา
<laughs> ลำ <laughs> เขาเรียกว่าการค้าขายอย่างถูกรูปแบบพี่
เออสัตว์เลี้ยงเอาไว้ก่อน <laughs> กูจะค้าขายมีปัญหาเอามีปัญหาป่ะ
ขึ้นมา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงมันขึ้นมาไม่ใช่ให้นี่ขึ้นมาอ๋อ
เฮ้ย
มันใช้น้ำเหรอพี่เฮ้ยเฮ้ยได้ไหมได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย โอ้ไม่บ้า
<laughs> ไปทั้งพ่อค้าลำมากเลย
<laughs> กูไปทุกคู่เลยอ่ะ
พี่เป็นยังไงบ้างพี่ทางนั้นต่อสแลมเป็นยังไงบ้างต่อสแลบอะไปถึงไหนละ
กำลังถึงกำลังถึง
โอเคจบแล้ว
ตอนนี้พี่หลงไปกด spacebar แล้วมันก็จะตกตายหากันทุกครั้งเลยอ่ะ
ระวังระวัง
อืมแต่พี่มีวิธีกลับบ้านที่แบบไฮเทคมากกว่าเพื่อนนะ
อย่านะอย่าใช้สูตรนั้นเลยเปลืองเลเวล
เยี่ยมไปเลย
พี่พี่ผมเจอต้นกระบองเพชร
ไหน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 
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ฝั่งของไอ้
ดี
เราต้องไปถึงก่อเห็ดก่อนนะ
เดี๋ยวพี่เอา slab ไปให้เยอะไหม slab
ไม่ไม่ผมมี slab ผมมี slab แล้วผมมี slab แล้วหกสิบสี่อัน
โอเคดีระวังนะพี่เกาะนะมันมีแค่ทรายนะถ้าเราขุดทรายแม้แต่อันเดียวมันจะบุ้มหมดเลยนะ
เพราะฉะนั้นเราต้องทำที่ดีๆ
เรามาระวังแล้วว่าระวังสุดๆไปเลยอะ
โอ้เป็นเห็ดเน่าเอ้ยเป็นดินเน่าดินเพาะเห็ด
โอ้ดินดินใน Nether นี่ว่าโอ้มันก็ต้องต่อไปให้ให้เท่ากับอ่าตัวที่เราจะต่อเฮ้ยเราไม่ต้องต่อไปดีกว่าพี่เราไปต่อตรงนู้นดีกว่าปะเอาเห็ดใช่ไหมมาพี่ต่อเองพี่ต่อเองมา
อ่าโอเคพี่อ้อมอ้อมอ้อมเดี๋ยวผมอ้อมเลยเหมือนกัน
ต้องมีน้ำว่ะเพื่อจะลงไปข้างล่างให้ได้พี่
ขุดออกมาดินธรรมดาเฉยเลย
เออเป็นดินธรรมดาอยู่แล้วแหละ
พี่ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไว้อะพี่ไอ้ดินชั้นบนน่ะเอาไว้แต่ชั้นล่างเราขุดได้
เอาเห็ดมาด้วยนะเอาเห็ดสักอันนึงนอกนั้นก็เอาไว้นี่แหละ
โอเคพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
สวยได้แล้วพี่ได้เห็ดแล้วมีกระดูกไหมมีกระดูกไหมแถวนั้นอะ
ผมพลาดพี่ ไม่มีนะจะมีได้ไงอะ
ไม่ไม่มีกระดูกไหมเอ่อตรง บ้านเราอะถ้ามีพี่จะเอาปลูก
เอ่อมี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 เอ้ยมันปลูกได้เหรอ
พี่จะลอง ได้นะพี่จะลองปลูกประตู Nether ก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับผมตอนนี้เพราะเรามัวแต่สำรวจอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่แถวนี้นะฮะ <laughs> โอเคมีกระดูกว่ะยอดไปเลย
<laughs>
เดี๋ยวพี่จะลองใส่ปุ๋ยมันนะ
อีกฝั่งหนึ่งอ่ะพี่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งทางซ้ายอ่ะพี่มันจะเป็นอ่าต้นไม้จากทางฝั่งของแอฟริกาอะพี่ที่มันเป็นดินไอ้เศร้าๆหน่อยอ่ะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอ่าบล็อกกระบองเพชรต้นโตเต็มวัยแล้วก็ตาย
ใช่ใช่ พี่พี่อยากเห็นอะไรแบบตื่นเต้นไหมพี่ลองไปเกาะตรงที่มันมีหิมะพี่จะเห็นอะไรที่แบบว้าว
เห็นอะไรอ่ะ โอ้
ว้าวเรียบร้อย
โอเคด้านล่างบ้านเคลียร์พี่ด้านล่างบ้านผมทำการ
โอ้พี่ใช้จนหมดเลยหินพี่ต้องมาฟาร์มหินต่อ
โอเคพี่ผมได้ดินมาเก้าบล็อกอ่ะพี่
โอ้เยี่ยมไปเลยเอาไปใส่ตรงนู้นเลย
นี่ผมเอาไว้ใน
หรือว่าเอาใส่ตรงที่ใหม่ที่พี่ทำก็ได้
ไหนอ่ะอ๋อตรงที่ว่างไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงนั้นจะเป็นพื้นที่การเกษตรทั้งหมดเลย
โอ้พี่
อะไร
พี่พี่เคยเห็นอ่า skeleton ใส่รองเท้าเพชรป่ะพี่
อู้อุ้ยเพชร อุ้ยเชด
พี่ผมขอเวลานอกผมต้องทำการปราบเจ้า Enderman กันพี่เพื่อที่เราจะเอา
เอาเลย
Ender Pearl
Ender Pearl ขอแค่บล็อกเดียวก่อน
โอ้โหธนูติดไฟด้วย
เฮ้ยเห็ดเห็ดปลูกไม่ได้
โอ้ธนูได้เยอะมากพี่ผมว่าเราต้อง craft ธนูแล้วล่ะพี่โอ้โหฟาร์มทีเดียวได้ของมาเยอะเลยทำเตียงได้เยอะเลยอ่ะพี่ตรงนี้นี่เรามีดินปืนดินปืนสามสิบกว่าก้อนโอ้โห skeleton ชุดทอง
อืม ไหนอู้
โอ้โห
ไม่น่าปรับโหมดยากเลย
ลากหัว ลากหัวคมๆเลยทีเดียว
คมอยู่แล้วยิ่งคมอีกพี่ว่าเราต้องทำแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับไม้โดยเฉพาะเลยเหรอพี่พี่ว่าพี่เดินมันแบบมา
ใช่
มา
biome biome ป่า
พี่ต่อมาทางนี้นะท่านงั้นอะ
โอ้ยัดแค่พี่ดูนั่น
อะไรอ๋อนั่นมันดงอะไรวะนั่นน่ะโอ้แช่
โอ้
โอ้ยมันไต่วะแล้วพี่
พี่ซอมบี้กำลังดัน creeper เข้ามาหาตัวเราพี่พี่ด้านหลังหลัง <laughs> ดูนั่น
โอ้ไม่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 อือ
เออเยี่ยมไปเลยพี่ อุ้ยถ้าเกิด
ใส่แพลตฟอร์มเข้าไป
พี่ถ้าเกิดว่าผมได้ไอ้นั่นนะกระบองเพชรอ่ะเออผมจะสบายกว่านี้เลยผมจะทำแบบให้มึงโดดลงไปปุ๊บมึงตายกูไปเก็บของจบแค่นั้นเลย
<laughs> ง่ายขนาดนั้นเชียว
ใช่มันง่ายมากเลยนะพี่
พี่ก็ต่อไปกระบองเพชรดิเออ
ใช่ผมจะไปตรงนี้แหละแล้วผมก็จะไปอ้อมด้านล่างมันด้วย โอ้ให้ตายเถอะ
อู้แมงมุมพิษเหรอ ฉันว่านายง่วงง่วงนะนายลงไปคุยกับพระอินทร์ให้ฉันหน่อยได้ไหม เออเออเออมึงมึง
โอเคไปพี่ผมว่าเราควรที่จะผจญภัยแล้วล่ะทีนี้เดี๋ยวผมไปดูเกาะไอ้นั่นก่อน
จะไปดูเกาะไหน
ไอ้ไอ้เกาะไอ้นั่นไงที่ว่าเป็นใน รูทีสแร่ที่ว่า enchant เนี่ย
อ๋อหิมะเหรอมันอยู่ทางล่างขวานะพี่ล่างขวา
เพราะว่าเรา เดี๋ยวพอดีละเดี๋ยวผมไปฟาร์มหินแป๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าบล็อก
ตอนนี้นะครับเราต้องสร้างสร้างว่ะสุดยอดไปเลยเราต้องสร้าง โอ้ <laughs> ไม่พูดละ <laughs> เราต้องสร้างแพลตฟอร์มก่อนนะครับผมอันนี้เป็นแพลตฟอร์มต้นไม้นะครับแล้วก็เราจะสร้างประตู
<laughs>
Nether กันนะฮะคือเราต้องการลาวาที่แบบเยอะกว่านี้ถ้าไป Nether แล้วมันไม่ใช่โลก skyblock หรอพี่มันจะดีมากเลยนะ
ดีมาก
ชีวิตคนปกติไงพี่มาตรงนี้เราเดินบ่อยไงโอ้โหแบบโอ้พื้นที่กว้างจัด
<chuckles> อะไรทำ <chuckles> รุ่งเรือง
เออ เฮ้ย
<chuckles>
แกมีดาบเหล็กได้ไงวะ
เออ เฮ้ย ดาบเหล็ก
<laughs> อะไรปักตูดอะพี่
อ๋อ ฮะ <laughs>
<laughs> ตูดเฮ้ยมีดาบเหล็กอะไรจะทำเหล็กเหรอแสดงว่ามันต้องมาแล้วพี่จังหวะนี้พี่ว่านะ
ผมว่า
มันมาแล้วมันก็ไปแล้วพี่ไปอะไรจะทำโง่ๆไปละ
ของทั้งหมด อ้าว
<laughs> เฮ้ยมันขี่คอขึ้นมาเปล่าวะไอตัวนั้นนะ
มีความเป็นไปได้อะพี่
มันจะฉลาดเกินไปแล้วพี่ เอ ไอ มันจะฉลาดเกินไปแล้วหรือว่าเราโง่วะ
โอ๊ย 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 แมงมุมจ๋าเกือบแตก โอ๊ย ผมเกือบแตก
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยดังโอ้ยเลยอู้ดูเหมือนว่าต้นไม้เรามันจะเกิดเร็วขึ้นนะตั้งแต่ที่เราต่อแพลตฟอร์มมาแล้วนะโอเค
<chuckles> โอ้
อู้สามต้นหนึ่งสองแล้วก็สามพอดีเป๊ะ part ที่สามแล้วยังไม่มีบ้านยังไม่มีอะไรเลย โอเคพี่บอกว่าพี่จะสร้างประตู Nether ใช่ไหมได้เลยการเดินทุกครั้งเราจะต้องมีสติการที่เดินไปข้างหน้าเราต้องมองข้างหน้าแต่ถ้าเราตกบ่อน้ำหรือว่าเราไปเหยียบขี้หมาก็เรื่องของมึงไม่เกี่ยว <laughs> มึงเกี่ยวอะไรวะ
คำคมอะไรของเขาวะเนี่ย
คมคมเราอาจจะได้
โอเคพี่ผมจะ ผมจะไปสำรวจแล้วนะ ไหนแร่บลูทิสอะไร
พี่ถ้าเราไป Nether ได้เราเราไปขุดไอ้บล็อกจาก Nether มาใช้ก็ได้นะเราไม่ต้องมาขุดแบบหินแบบนี้ก็ได้นะ
โอเคพี่ผมไปละ แน่ใจนะว่ามีอยู่ตรงนั้นนะ
นี่เห็นไหมทางขวามือหันไปขวามือ
อุ้ย อะไรมันเป็นก้อนกลมๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
นั่นแหละที่พี่บอกแร่อันนั่นแหละ amethyst amethyst
มันเอาใช้ทำอะไรอะพวกเนี้ย
ก็เพื่อความสวยงามไงมันอัปเดตมาตอน สิบแปดจุดหนึ่งโอเคสร้างประตู Nether กันดีกว่า
ปวดนิ้วเหลือเกิน ยังพี่
ไป เอาดีๆเลยมันต้องได้สิในการคำนวณของฉันโอเคได้แล้วเราต้องใช้ไม้ใส่
ดีอะพี่ คือมันมันต้องใช้ไม้อะไรสักอย่างนี่แหละ ให้ไม้มันไหม้
เออนี่นี่พี่กำลังทำให้ไม้มันไหม้อยู่นี่ตอนนี้
เออเออเอ อ พี่ ประตู Nether อาจจะต้องใช้รูปแบบของการวางแนวราบอะพี่ ได้ไหม
มันไม่ใช่ประตูไปมังกรพี่
อ้าวเหรอ
<laughs> วางลาวาสวยตอนนี้รอให้มันเผาไหม้อยู่พี่
แล้วจะต่อยังไงดีวะ มันเป็นเหมือนอุกกาบาตโง่ๆอะ
ใช่ใช่นั่นแหละไอ้แร่นั่นแหละเดี๋ยวเราทำบ้านแล้วเราค่อยไปเอามันมา
อ่ะพี่สร้างประตู Nether อยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงเห็นไหม
เอ้าทำไมไปสร้างตรงนั้นนะ
เออถ้าตรงนี้แหละนี่ก็เป็น monster พอดีไงเออ แยกแยกโอ้พี่เก็บหน่อยพี่ตัดไม้แล้วมันหล่นลงมาเต็ม้เพียบเลย
โอ ยมันอะไรเนี่ย
เฮ้ยไหม้แล้วพี่พี่มันไหม้แล้วไหม้แล้ว
เอ้า แล้ว แล้วไม่ เอ้า มันไม่ มันไม่ยอมไหม้มาด้านในไง
เหรอ
พี่ต้องเอาไปวางไอ้เผื่อไว้สักด้านล่างหนึ่งอัน แล้วก็ด้านบนอีกหนึ่งไง
ไม่ดีว่าเฮ้ยไหม้แล้วเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วพี่เคยใช้วิธีนี้ในเอ่อห้ามขุดบล็อกไงพี่เฮ้ยเอาบล็อกกูหายโอ
นี่นี่นี่
้
เออเนี่ย เออ ให้มันไหม้ขึ้นไปอ่ะ
อืมใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้อง มันต้องใช้ไม้ทั้งหมดเลยไม่ใช่เหรอ
บล็อกเดียวบล็อกเดียวเอาบล็อกเดียว
นอนนอน
เฮ้ยพี่มันเกิดแล้วมันเกิดขึ้นแล้วพี่เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อูอูกะอูกะอูอูอูกะ
อู้ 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 อู้
โอ้ เฮ้ย Nether ว่ะเฮ้ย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  เฮ้ยพี่ถ้าเราเข้าไปในนั้นดินเพียบมันจะมีป่าไงพี่จำได้ไหมหนึ่งสองสามพี่มาแล้วพี่ ปุ๊บ โอ้โอ
อืม มั้น มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ พี่มันแย่มากอ่ะมันแย่จัดอ่ะมันแย่อ่ะพี่เอาละครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ปิดคลิปอย่างรวดเร็วนะครับน้องพีก็อยู่ข้างล่างอยู่นะครับไม่สามารถขึ้นมาข้างบนได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถึง สองพัน ไลค์กันเลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ